รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M
และตรึม รากเยอะ รากใหญ่ รากแข็งแรง ฟื้นตัวไว สมบูรณ์เต็มที่ ต้องตรึม ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ที่คุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศครับเจอเจอนะกับเราในรายการ
ครับใช่
เจาะใจเซียนค่ะ เราก็เจอกันเป็นประจำทุกๆวันนะคะ
ครับผม
ก่อนเที่ยงนั่นเองค่ะ ทาง พี เอส ไอ หนึ่งสามเก้า นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะอาจารย์ค่ะ เราต้องขอขอบคุณพี่แดงแม็กซาโกก่อนเลยค่ะ
ครับ อืม
ครับ
ก็เจ้าของผลิตภัณฑ์เยอะแยะสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกร
มากมายหลายอย่าง
อ่าเลือกสวนไร่นาเรามีครบทุกอย่างจริงๆครับ
อืม ใช่แล้วค่ะนะคะ คุณจะปลูกพืชนะคะ หรือว่าปลูกผลไม้
อืม
ปลูกข้าว
ครับ
คือทุกอย่างจริง
นะ
ปลูกพืช ปลูกผลไม้ ปลูกผักปลูกผม
อืม นะได้หมด
มีนะ
ๆอืม
มีครับ
เออ
ได้ทุกปลูกอ่า
เรียกว่า
เออ
ตอนนี้เขาเขาคิดค้นได้ละ เป็นหลอดๆชื่ออะไรไม่รู้นะผลิตภัณฑ์ของมังกรเจ็ดน้ำอะไรเนี่ย
อืม นี่ไงผมก็ใช้อยู่
อ่า
อ่าขนอุยเริ่มขึ้นละ
อ๋ออุ๊ยมันโผล่มาจริงๆด้วยอาจารย์
<laughs>
อ่าใช่ครับใช่ครับเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูนะ
เออ อ๋อเส้นใหญ่
แล้วก็
ไม่รอดมั้งเนี่ย
ด้วยอ่ะ
อืมครับ
อ่าฮะ
ไม่น่ารอด
อ่า
อ่ะนะคะ ซึ่งนะคะคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจยังไงก็สามารถที่จะดูรายการนะคะทางช่องของแม็กซาโกได้ก็จะมีผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนั้นมาอัปเดตอยู่แล้ว
ใช่ อืม เดี๋ยวนี้ผลผลิตเยอะแยะมากมายให้ผลผลิต
ใช่
ตอบแทนอ่าคุ้มค่ากับต้นทุนที่เราลงทุนไป
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งร้องเพลงอีกแล้วเดี๋ยวสมัยนี้ไล่อ้อยแห้งเฉาอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราโอ้โหอ้อยดกงดงาม
โอ้ ย
ใช่
โอ้โหโอ้
งดงามมากครับ
ทุกทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าปรับ
โห
อืม
สภาพหน้าดิน
อ่ะ
คือนักวิชาการของพี่แดงเนี่ยเขาจะมีหลักการปรับหน้าดิน
ครับ อืม
การปรับเสถียรภาพความสมดุลของต้นพืช
อืม
อย่างเช่นว่าเอ้ยมึงอย่าเพิ่งสมบูรณ์นะมึงสมบูรณ์ตอนนี้มึงออกลูกมาขายไม่ได้ราคานะเขาเทลงน้ำนะ
อืม อืม
มึงรออีกสามเดือนค่อยออกดอกออกผลนะอย่างเงี้ย
อืม
เขาบังคับได้
บังคับได้ control ได้
ครับ อืม
อืม
ก็เก่งครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม
อืม
นะ หรือที่เขามีปลูกเมลอนในเรือน เรือนเรือนนะ
อ่า โรงเรือน
โรงเรือน
ครับ มะเขือเทศ
อืม
ไม่ยุ่งกับดินข้างนอกเลยยุ่งแต่ดินในกระถางเนี่ยแต่ลูกออกมาโอ้โหสวยสดงดงาม
อะไรอย่างเงี้ย อืม ครับ
แล้วก็ได้ผลอร่อย
อืม
ผมทานมาแล้ว
อ่า แล้วก็ทางแม็กซาโกเองนะคะ ก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิชาการ
อือฮึ
ครับ
เนี่ยลงไปให้ความรู้การใช้ผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกรด้วย
อืม
ถูกคือเราจะขายพวกปุ๋ยพวกเคมีอะไรให้ท่านก็แล้วแต่เราก็ต้องไปตรวจดูก่อน
ไปดูแลให้อืม
พื้นที่ท่านเป็นยังไงอะไรแบบไหนใส่แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงโอ้โหแบบ
อืม
ถึงลูกถึงคนน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับ
นะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจไงก็สามารถติดต่อได้นะคะ ทางบริษัททางแม็กซาโกนั่นเอง
อืม ใช
ครับ
นะคะ
่
เอาล่ะอาจารย์ขาจำได้หรือเปล่าว่าครั้งที่แล้วที่อาจารย์ได้พูดค้างไว้อย่างเมามันมากประวัติเนี่ยทิพย์เชื่อว่ามันยังมีอีก
อ๋อ ครับ ตอน ตอนนั้นเนี่ยเราสางไว้นำเรื่องต่อมาจาก
อืม
ครับพระสมเด็จอืม
สมเด็จพระระฆัง โยนเข้ามาสมเด็จบังพรหมที่ไปที่มาของผู้สร้างคนเดียวกันแต่ว่าการพบเจอต่างกรรมต่างวาระ
อืม ครับ อืม
บังพรหมกูเก่ากับกูใหม่
อืม
ก็คือกูเดียวกันแต่แตกคนละวาระวาระแรกคือการตกเบ็ด
อือฮึ อืม
หลังจากได้บรรจุลงไปในเจดีย์ประมาณสักสิบสิบกว่าปีถึงยี่สิบปียังไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นแค่เป็นเพียงฝ้าจับฝุ่นจับละอองจับเท่านั้นเอง
อืม
ยังไม่มีขี้กุขี้ไคอะไร
ครับ
กุพวกนี้แหละครับที่ขึ้นมาก่อนเราเรียกว่ากุเก่า
อืม
นะครับเป็นพระสะอาดเป็นพระค่อนข้างสวย
ครับ
หลังจากนั้นนะครับจากการหมักหมมของดินเหนียวเอ่ยยางไม้อะไรต่างๆที่เรา ซัดสาดลงไปเพื่อที่จะนำพระขึ้นมาเนี่ย เกิดน้ำท่วมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทำให้น้ำท่วมเจิ่งนองผมไม่รู้นะว่ามันท่วมกี่วันกี่เดือน
อืม
อืม
แต่ว่าท่วมนานแล้วกันละ
ครับ
และในอีกสิบห้าปีนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จอมพลประภาสจารุเสถียรนั้นได้ถูกเชิญไปเป็นประธานทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
อืม
ณวัดอินทร์บางขุนพรหมนะครับ
ครับ
อืม
เปิดกรุออกมาเนี่ยพระทั้งหมดเรารวมเรียกว่ากรุใหม่เพราะแต่ละองค์นั้นปราศจากพระสวยงามจะเป็นพระมอมแมมเขอะขะเลอะเทอะขี้กุขี้ไคเกาะหนาไปหมด
อืม
เพราะว่าเหตุจากการที่น้ำท่วมครั้ง
ครับ
น้ำท่วมแล้วก็ดินโคลน
นั้น
พัดพาตะกอนมา
หมักหมม
อืม
นะครับ
บ้างอะไรบ้าง
ก็จะเป็นในพวกเขาเรียกคราบหนังกระเบนคือมองแล้วเนี่ยเหมือนหนังกระเบนแล้วก็ปุ่มก็ปั๊มนี่เกิดปฏิกิริยาจากดินเหนียว
อืม
นะครับ
อืม
ปูนสมเด็จเป็นด่าง
ครับ
ดินเป็นกรดครับกรดเจอด่างนะครับเกิดปฏิกิริยาแล้วในในด่างของปูนเนี่ยมันยังมีน้ำมันตังอิ้วมีนู่นมีนี่น้ำมันมันมีความเบากว่าน้ำมันเกิดการระเหยขึ้นนะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาเป็นฟองเรารวมเรียกว่าฟองเต้าหู้นะครับบางพรมเนี่ยจะสังเกตดูจะมีคราบฟองเต้าหู้คราบเมือกใสๆติดนะครับเป็นเมือกใสๆเหมือนกระจกเนี่ยติดอยู่ตามพื้นผิว
อืม อืม ค่ะ
ถ้าไม่มีก็เป็นกูเก่าถ้ามีเมือกเมือกก็เป็นกูใหม่นะครับแล้วก็จะมี คราบดินเหนียวซึ่งเกาะแต่มันไม่เป็นดินละมันเป็นแบบ เหมือนกะละแมเหมือนกะละแมติดอยู่แล้วมองแล้วพื้นผิวเหมือนหนังกระเบนกระปุ่มกระปั๊มเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะครับทำให้ง่ายต่อการพิจารณาถึงแม้จะหย่อนความงามลงไปบ้าง
อืม
อืม
แต่ในขณะเดียวกันถ้าผืนผิวขี้กุมันไปโดยความเรียบร้อยเสมอกันหมดมันก็มีความน่ารักเป็นเอกลักษณ์ของมันอีกแบบหนึ่งใน
อืม
อืม
กลุ่มใหม่
ครับ
นะครับ ถ้าบางคนเคยเห็นพระกลุ่มใหม่ที่มีขี้กุบางๆอะไรเงี้ยมันคลาสสิกนะ
ใช่ใช่
อืม
มัน perfect เลยสามารถจะดูได้ทุกอย่างดูพิมพ์ดูทรงดูขี้กุ
ใช่ อืม
เห็นขี้กุก็รู้ว่าแท้แล้วครับบางพรมเนี่ยถ้าคนเป็นขี้กุดูขี้กุอย่างเดียวก็รู้ว่าแท้เพราะของ
ครับ
อืม
เก๊ขี้กุไม่เหมือนนะครับนี่คือหลักการพิจารณาอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา
อืม
ต่างกรรมต่างวาระระหว่างกูเก่ากูใหม่ทำไมคนละสีคนละอะไร
อืม
แต่เป็นที่ไปที่มาของที่เดียวกัน
อืม ค่ะ
อันนี้
อืม
อันนี้เราทำความเข้าใจเท้าความก่อนถึงความเป็นมาของพระแท้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ค่ะ
แน่นอนและดั้งเดิม
ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับ
อาจารย์คะก็คือว่าสร้างเนี่ยคือสร้างพร้อมกันสมมติว่ามีแปดหมื่นสี่พัน
พร้อมกันพร้อมกัน
องค์
จ้ะ
ครับ
แล้วอยู่ในเจดีย์
ครับ
แล้วครั้งแรกผ่านไปมีคนมาอะไรก็แล้วแต่ครั้งที่สอง
อ่า ตกเบ็ดเขาเรียกตกเบ็ด
อ่ะครั้งที่สองมา
เปิดเป็นทางการคือเปิดเจดีย์ออกมาเลยมีเท่าไหร่ก็โกยออกมาเลย
แต่ชื่อรุ่น ก็คือ
ก็ยัง เป็นสมเด็จบางขุนพรหมวัดอินเนี่ยครับแต่ว่าไอ้กุที่เขาตกขึ้นไปได้กันไปเองเนี่ยเขาเรียกกุ
อืมฮึ
ก็กุ
เก่า
อ่า
กุเก่าซึ่งไม่มีความเลอะเทอะอะไรเงี้ยไม่มีขี้กุอ่ะ
พระสะอาดหน่อย
พระสะอาด
แล้วแล้วอย่างนี้คืออะไรที่ราคาแพงกว่ากันหรือว่าเท่ากัน
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยเขาก็เล่นราคาเดียวกันแต่ว่ากุใหม่มันเสียเปรียบกุเก่าตรงที่มันเป็นพระเลอะเทอะทำให้ความสวยงามไปตกอยู่ที่กุเก่าก็เลยทำให้กุ
ตรง อ๋อ
อืม
เก่าแพงกว่า
โอเค
แต่ถ้าถามในด้านของเอ่อความเป็นจริงแล้วถ้ากุใหม่สวยก
อืม
ุเก่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
ยังไงก็สู้กุใหม่ไม่ได้
อ
อืม
คือราคาไม่หนีกันอันไหนสวยนั้นแพงแต่ที่จำเป็นต้องเล่นกุเก่าแพงมาเรื่อยๆก็เพราะว่ากุเก่ามันสะอาดนะ
ืม ค่ะค่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหมผิวพรรณอะไรมันผ่องสดหมดแต่ของกุใหม่มันเลอะเทอะเปื้อนไง
<coughs> ดูง่าย ครับ อืม
อืม
แต่ถ้าไปเจอกุใหม่ที่มันไม่เลอะเทอะมันก็โอเคไง
อืม
อันนี้คือที่ไปที่มานะครับเล่นแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องเถียงกันรู้ที่ไปที่มาแล้วนะครับ
อืมแล้วเยอะไหมอาจารย์
อะไรนะ
พอเปิดกุใหม่มานี่เยอะไหมคะ
เปิดกุจริงๆเนี่ยพบพระที่สมบูรณ์แบบจริงประมาณ สองพัน องค์นอกนั้นแต่แตกหักหมด
อ่ะอ๋อ
ที่แตกหักนี่เกิดจากอะไรรู้ไหมคุณคุณทิพย์คือตอนที่เขาใช้ดินเหนียวเฟี้ยงลงไปบ้างใช้อะไรเหนียวเหนียวเกาะเฟี้ยงไปบางทีกระทบพระมันแตก
อ๋อใช่ใช่ใช่
แตกเป็นสองท่อนแตกไปเยอะ ก็คือพระที่วางเนี่ยเขาจะวางเป็นกองกองคือในเจดีย์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสี่มุมอย่างเงี้ย กอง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 ทีนี้คนที่จะเอาก็ด้วยความโลภมัดก้อนดินก้อนใหญ่ๆก็เฟี้ยงตุ๊บ
อืม
ในขณะที่ตุ๊บเนี่ยพระอาจจะติดขึ้นมาเพียงองค์หรือสององค์ตามหน้าดิน
อืม
แต่อีกอีกฝั่งหนึ่งที่ลงไปกระแทกเนี่ยอาจจะลั่นกลางไปแล้ว
โอ้โห
อืม
พอสาวขึ้นมาก็ ได้สมบูรณ์ขึ้นมามั่งได้เป็นท่อนขึ้นมามั่งอย่างเงี้ยนี่เกิดจาก
อืม
ความอยากได้อะแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
อืม
แต่ตอนเขาเปิดกูเนี่ยอะไรที่มันไม่โดนมันก็จะบริสุทธิ์ผุดผ่อง
อืม
อะไรที่มันโดนแล้วโดนน้ำหมักหมมเข้าไปทีนี้ไปกันใหญ่เลยเลอะเทอะเกอะกะ จึงทำให้มีการอย่างนี้พอเปิดกุเนี่ยองค์ไหนสมบูรณ์สมบูรณ์แบบเลยเนี่ยทางวัดก็จำหน่ายองค์สามพัน
อืม
ครับ
โอ้
พิมพ์ใหญ่องค์สามพันพิมพ์อ่าพิมพ์อื่น
สมัยนั้น กี่ปีกี่ปีนะคะอาจารย์
ปีสองพันห้าร้อยไง
อ๋อโอเค
หกสิบปีพอดี
อืม
อ่ะ
ส่วนพิมพ์อื่นรองลงมาก็สองพันห้าบ้างพันแปดบ้างแต่ถ้าหักครึ่ง
อ่า อ่า
ต่อกันไว้เฉยๆนะ
อืม
อ่า
พันหนึ่ง แต่ถ้าเป็นท่อนท่อนละห้าร้อย
แพงกว่าทองอีก
<coughs> แล้วบางทีเนี่ย ความที่คนคัดคนเก็บหรือพระในวัดเนี่ยไม่มีความชำนาญพอข้างบนพิมพ์ใหญ่ข้างล่างเป็นพิมพ์เส้นได้
อืม
อืม
ค่ะ
หยิบอะไร ได้ก็
two in one
อ่า
<laughs>
องค์เดียวได้สองพิมพ์ เพราะเขาห้ามเลือกไง
จริงเหรออาจารย์อ๋อเหรอ
จริงๆ พวกแต่แต่ห่างๆก็จะใส่ซองใส่ซองแล้วห่อไว้ห้าร้อยเจ็ดร้อยเงี้
อ่า
อ๋อก็คือว่าเราไม่มีสิทธิ์ใน
ย
อืมไม่มีสิทธิ์
การที่จะไปจิ้ม
วัดดวง
เลือก
ว่าเอาองค์อะไร
อ่าวัดดวงถ้าคุณคัดสามพัน
อืม
อ่า
ถ้าคุณคัดเลือกสวยส่งกล้องดูสวยสามพันถ้าคุณไม่คัดสองพันห้า
อืม อืม อ่า
อ่า
อันที่กองเนี้ยสมบูรณ์เนี่ยสองพันห้าหยิบไป
อืม
อืม
แต่ถ้ามาเลือกคัดเน้นๆหน่อยสามพัน
พวกนี้มีใบ
อืม
แล้วก็พวกพิมพ์รองลงมาก็พันแปดมีใบอนุโมทนาบัตรให้ด้วย
อนุโมทนาบัตร อืม ครับ อืม
ส่วนที่หักชนกันก็พันหนึ่งไอ้ส่วนที่บนใหญ่ล่างเล็กก็
ครับ อืม
แปดห้าร้อยแปดร้อยแล้วแต่
ครับ
อืม
อันนี้ ส่วนเศษแตกๆหักๆนี่ก็เขาก็จะรวบรวมไว้แล้วตอนหลังก็มาผสมทำปีศูนย์เก้าไง
อืม อ่าศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งห้าอ่า
ตอนสร้างสมเด็จบางพรหมปีศูนย์เก้าก็เอาผงพวกนี้ใส่ลงไปด้วย
ครับ
อืมนะคะ
นี่คือนี่คือที่ไปที่มานะครับของคำว่า วัดระฆังกับบางพรมที่แท้จริง
ครับ
ค่ะ
มีประวัติความเป็นมาอย่างนี้
อ่านะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาเล่าต่อนะคะในช่วงของเบรกที่สองค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์นะคะช่วยให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นภาพไปด้วยแล้วกันเนาะ
อืม ไม่ เดี๋ยวจะบอกให้ทั้งหมดมีกี่พิมพ์
อ่า
ได้ค่ะนะคะในช่วงหน้า
อ่าเราจะไล่ไปทีละพิมพ์ทีละพิมพ์
ได้ค่ะนะคะในช่วงหน้ากลับมาเจอกันอย่างแน่นอนตอนนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
อ่า
สนับสนุนโดยลองเชอร์ ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้หญ้าตายทันใจใช้ลองเชอร์
และแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สูตรทนฝนน้ำแดงทับทิม ต้องแม็กซาโก้ สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้